นายพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยในฐานะประธานคณะกรรมการกองทุนส่งเสริมประกันภัยพิบัติได้กล่าวว่าที่ประชุมได้สรุปเบี้ยประกันในการทำประกันภัยพิบัติโดยกำหนดอัตราเบี้ยประกันทุกพื้นที่ทั่วประเทศเป็นอัตราเดียวกันโดยภาคครัวเรือนคิดเบี้ยประกันร้อยละ ศูนย์จุดห้า ของวงเงินคุ้มครอง หนึ่งแสน บาทผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เบี้ยประกันร้อยละหนึ่งรับผิดชอบความเสียหายไม่เกินร้อยละสามสิบทุนประกันไม่เกินห้าสิบล้านบาทสำหรับเอกชนรายใหญ่เบี้ยประกันร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ชดเชยความเสียหายไม่เกินร้อยละสามสิบของความเสียหายโดยไม่จำกัดเพดานทุนประกัน นอกจากนี้ที่ประชุมยังพิจารณากำหนดคำนิยามภัยพิบัติในการทำประกันในครั้งนี้ว่าต้องเป็นภัยพิบัติที่ประกาศโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีประกาศเป็นเขตภัยพิบัติจนทำให้ทรัพย์สินเสียหายมากกว่า ห้าพัน ล้านบาท โดยภัยพิบัติครอบคลุมทั้งจากภัยจากแผ่นดินไหวพายุอุทกภัยหากประชาชนต้องการให้ครอบคลุมภัยทุกด้านต้องซื้อประกันภัยเพิ่มเติมสำหรับภัยธรรมชาติทั่วไปจากบริษัทประกันเมื่อเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพิจารณาแล้วคาดว่าจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาได้ในวันที่ หก มีนาคมนี้จากนั้นจึงจะเริ่มลงนามร่วมกับบริษัทประกัน หกสิบหก แห่งเพื่อเปิดขายประกันให้กับประชาชนทั่วไปต่อไปนะครับ